เฮ้ยตรงนู้นก็มีขายเนี่ยมีของขายเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาเดินดูข้างนอกตลาดหน่อยดีกว่า เฮ้ยตรงนี้ก็มีเว้ย ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนร้านญี่ปุ่นเลยอะ นี่ก็จะมีอ๋อนี่
ดูก่อนได้พี่
ครับ
สวยๆพี่
อ๋อตรงนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นของธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูร้านนี้ดีกว่า โหนี่เฮ้ยตุ๊กตาเซรามิกตรงหน้าร้านเพียบเลยอะ นี่ให้ดูนะ ร้านนี้ตุ๊กตาเซรามิกเยอะว่ะนี่ โอ้ ดูดิทุกคนใครอยากแต่งบ้านบ้าง นี่ตุ๊กตาเซรามิก โหตรงนี้ก็มีนะเนี่ยดูดิ เขาให้ถอดรองเท้าแต่ว่าเราถอดยากไงเดี๋ยวเราดูข้างนอกแล้วกันเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าข้างนอก มีไนกี้ใบหนึ่ง คือเราว่านะถ้าใครเนี่ยที่แบบว่าเราคิดนะตลาดที่เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยมานะเพราะว่าเราคิดว่าควรจะหาโอกาสมาสักครั้งหนึ่งเนี้ยมาซึมซับบรรยากาศความแบบวินเทจที่นี่มันเยอะมากอะไรเงี้ย เวลานี้ก็มีแบบของเก่าเยอะมาก นี่ ก็จะมีแบบว่าใกล้ๆตลาดนะก็จะมีแบบอย่างเงี้ยร้านขายแบบของแบบเนี้ยเยอะ นี่ร้านนี้ก็มี นี่ก็จะเป็นของคัดแล้ว